สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กที่น่ารักของคุณครูทุกคนค่ะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ คุณครูบุษรันชันหารคุณครูส้มค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาล1ค่ะ โรงเรียนศาสการน้ำสมค่ะ เรามาเจอกันในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นวิชานะคะศิลปะค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะคุณครูได้ให้การบ้านไปทั้งหมด2หน้าค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ 7 แล้วก็หน้าที่ 8 ค่ะ เด็กๆทำเสร็จกันหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วค่ะอย่าลืมถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาล1ค่ะมาอวดเพื่อนแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ 9 แล้วก็หน้าที่ 10 ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูนะคะ ก็จะมีคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับสีนะคะ มาฝากเด็กๆเพื่อเป็นการทบทวนค่ะ เพราะว่าคุณครูนะคะ ก็ได้พาท่องมาในหลายๆคลิปแล้วนะคะ เป็นการฝึกทบทวนไปในตัวค่ะ เด็กๆก็จะได้เก่งนะคะ เรามาท่องพร้อมกันเลยค่ะ Color color แปลว่าสี Black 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 แปลว่าสีดำ White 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 แปลว่าสีขาว Red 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 แปลว่าสีแดง Pink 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 แปลว่าสีชมพู Orange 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 แปลว่าสีส้ม Yellow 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 แปลว่าสีเหลือง Green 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 แปลว่าสีเขียว Blue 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 แปลว่าสีน้ำเงิน Light blue light blue light blue แปลว่าสีฟ้า Gray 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 แปลว่าสีเทา Brown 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 แปลว่าสีน้ำตาล Purple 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 แปลว่าสีม่วง ค่ะ อยากให้เด็กๆนะคะ ฝึกท่องฝึกอ่านตามคุณครูอย่างน้อยวันละ1รอบค่ะ การที่เราฝึกท่องเป็นประจำนะคะ จะทำให้เราจำได้นะคะ ถ้าเราหยุดท่องนะคะ มันจะทำให้การจำของเราลดน้อยลงไปค่ะ ค่ะ ก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนค่ะ ครูค่ะจะพาเด็กๆไปผ่อนคลายอารมณ์ค่ะ กับเราเต้นตามเพลง เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
เพลง มดตัวน้อย
มดแดงเกาะแข้งเกาะขา เกาะเสื้อเกาะผ้า ตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง มดแดงมันเต้นระบำเลยหัวขมำตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง ยุกยุกยิกยิก ยุกยุกยิกยิก ยุกยุกยิกยิกตัวจิตจิตเจ้ามดแดง เจ้ามดแดงทำไมต้องแกล้งมาเกาะแข้งเกาะขา ประเดี๋ยวก็มุดเข้าเสื้อผ้า อุ๊ยมันคันนะอะตุ้งแฉงตุ้งแฉง มดแม้มันจะตัวเล็กแต่หัวใจมันไม่เด็กใจมันเด็ดแสนขยัน ใครกล้าดีมาทำร้ายถึงรังมันมันรวมหัวช่วยกันกรูเข้ามาทันที สู้ยกมือขึ้นสู้สู้แพ้ชนะก็ไม่รู้แต่มันต่อยไม่ถอยหนี มดแดงเจ้าแสนดีทรหดอย่างนี้จำให้ดีคือมดแดง ยุกยุกยิกยิก ยุกยุกยิกยิก ยุกยุกยิกยิกตัวจิตจิตเจ้ามดแดง เจ้ามดแดงทำไมต้องแกล้งมาเกาะแข้งเกาะขา ประเดี๋ยวก็มุดเข้าเสื้อผ้าอุ๊ยอุ๊ยมันคันนะอะตุ้งแฉงตุ้งแฉง มดแม้มันจะตัวเล็กแต่หัวใจมันไม่เด็กใจมันเด็ดแสนขยัน ใครกล้าดีมาทำร้ายถึงรังมันมันรวมหัวช่วยกันกรูเข้ามาทันที สู้ยกมือขึ้นสู้สู้แพ้ชนะก็ไม่รู้แต่มันต่อยไม่ถอยหนี มดแดงเจ้าแสนดีทรหดอย่างนี้จำให้ดีคือมดแดง ยุกยุกยิกยิก ยุกยุกยิกยิก ยุกยุกยิกยิกตัวจิตจิตเจ้ามดแดงยุกยุกยิกยิก ยุกยุกยิกยิก ยุกยุกยิกยิกตัวจิตจิตเจ้ามดแดง
ค่ะเด็กๆเราก็ได้เกร็ดความรู้ค่ะ พร้อมด้วยผ่อนคลายอารมณ์กับร้องเล่นเต้นตามเพลงกันไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูก็จะพาเด็กเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ รบกวนท่านผู้ปกครองนะคะหยิบหนังสือวิชาศิลปะขึ้นมาค่ะ เปิดไปในหน้าที่ 9 ค่ะ ในหัวข้อค่ะ นักออกแบบนะคะ ตัวน้อยค่ะ ระบายสีภาพค่ะ แล้วก็ติดกระดุมตกแต่งตามจินตนาการค่ะ ในรูปภาพนะคะก็จะเป็นรูปของเสื้อนะคะ แขนยาวสวยงามค่ะ รูปหมีค่ะ ก็ให้ระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ ส่วนนะคะ รูปที่เป็นกระดุมนะคะ ก็ให้เอากระดุมจริงๆนะคะ มาติดโดยการใช้กาวลาเทคนั่นเองนะคะ รบกวนท่านผู้ปกครองแนะนำเด็กๆแล้วก็ พาเด็กๆทำด้วยนะคะ สามารถติดกระดุมในลักษณะยังไงก็ได้ค่ะ ตกแต่งตามจินตนาการค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการบ้านหน้าที่ 9 ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูหน้าที่ 10 ค่ะ ในหัวข้อค่ะ อารมณ์อะไรเอ่ยนั่นเองนะคะ วาดภาพต่อเติมค่ะ และปั้นดินน้ำมันเป็นภาพปากเพื่อแสดงอารมณ์นั่นเองนะคะ ในตัวอย่างนะคะก็จะเป็นรูปของหน้านะคะ มีหน้าเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายค่ะ หน้าเด็กผู้ชายนะคะก็จะทำหน้ายิ้มแล้วก็เด็กผู้หญิงนะคะทำหน้าเสียใจค่ะ ก็ให้ตกแต่งต่อเติมนะคะ รูปผมให้สวยงามค่ะ พร้อมด้วยนะคะตรงปากนะคะ ก็ให้ปั้นดินน้ำมันค่ะ ก็เป็นสีแดงนะคะ ปั้นดินน้ำมันเป็นรูปปากนะคะ โค้งนิดนึงนะคะ ของรูปของเด็กผู้ชายเป็นรูปยิ้มค่ะ ส่วนรูปที่2นะคะ ก็ให้ปั้นดินน้ำมันนะคะ เป็นรูป เสียใจนะคะทำโค้งขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ติดใส่ในรูปของเด็กผู้หญิงรูปที่2นั่นเองค่ะ รบกวนผู้ปกครองแนะนำเด็กๆแล้วก็ ให้เด็กๆทำตามด้วยนะคะให้คำแนะนำเด็กๆด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการบ้านหน้าที่10นั่นเองค่ะการบ้านในวิชาศิลปะในคลิปนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด2หน้าค่ะก็จะมีหน้าที่9แล้วก็หน้าที่10ค่ะเด็กทำเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมถ่ายรูปส่งในกลุ่มอนุบาล1ค่ะมาโอนพวกเราก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะค่ะแล้วก็จะฝากอีกเล่มหนึ่งค่ะก็จะเป็นเล่มของนะคะสมุดเขียนตามรอยปากค่ะให้เขียนแค่วันละ1หน้าเท่านั้นค่ะเป็นการนะคะฝึกข้อมือไปในตัวด้วยนะคะ ค่ะก่อนจะจบคลิปนี้ค่ะคุณครูก็มีคลิปเพื่อผ่อนคลายอารมณ์ค่ะเราจะไปดูพร้อมกันค่ะแล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
Color, color.
สี
Black, black.
สีดำ
Blue, blue.
สีน้ำเงิน
Brown, brown.
สีน้ำตาล
Green, green.
สีเขียว
Gray, gray.
สีเทา
Orange, orange.
สีส้ม
Pink, pink.
สีชมพู
Purple, purple.
สีม่วง
Red, red.
สีแดง
Silver, silver.
สีเงิน
White, white.
สีขาว
Yellow, yellow.
สีเหลือง